ส่วนเรื่องไทยกัมพูชาเราผ่านพ้นการลงนาม Joint Statement ในการประชุม GBC ไปแล้ว แล้วก็ได้เห็นภาพการปล่อยเชลยศึกของกัมพูชากลับสู่มาตุภูมิ ขั้นตอนหลังจากนี้ในสัปดาห์แรก ๆ ของเดือนมกราคมนี้ก็จะมีการพูดคุยกันเป็นการประชุม JBC
ค่ะ
เพื่อจะมาปรับแต่งเขตแดนร่วมกันอีกนะครับส่วนฝั่งกัมพูชาเองชาวบ้านของเขาที่ก่อนหน้านี้อพยพออกจากพื้นที่เสี่ยงตอนนี้เริ่มทยอยกลับบ้านของตัวเองเช่นเดียวกันนะครับแต่มีสิ่งผิดสังเกตอยู่อย่างหนึ่ง ตอนนี้ตามแนวชายแดนเริ่มเห็นชาวกัมพูชา เดินลัดเลาะตามแนวชายแดน ลักษณะเหมือนกับว่ามีความพยายามจะลักลอบเข้ามายังประเทศไทยด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นที่ทราบกันดีว่าอยู่กัมพูชาเนี่ยไม่มีงาน
อดอยาก อดอยาก
อดอยากไม่มีรายได้นะตอนนี้เริ่มเห็นปัญหาที่จะตามมาคืออาจจะเห็นเยอะขึ้นนะที่คนกัมพูชาลักลอบเข้ามาหางานทำในบ้านเรา
บอกนะเข้ามาแบบนี้ผิดกฎหมายนะเข้ามาปุ๊บเนี่ยเจ้าหน้าที่ฝั่งไทยเขาจับทันทีเลยนะไม่อนุญาตให้เข้าค่ะ
เนี่ยนี่เป็นภาพของชาวกัมพูชาที่อำเภอสำโรงจังหวัดอุดรมีชัยที่ก่อนหน้านี้อพยพออกจากบ้านมาอยู่ยังศูนย์พักพิงชั่วคราว ตอนนี้เขาก็ไม่กลับแล้วนะครับชาวกัมพูชาก็เริ่มขนย้ายทรัพย์สินขึ้นรถอีแต๊กและรถมอเตอร์ไซค์ทยอยเดินทางกลับบ้านของตัวเองแล้ว ส่วนคลิปนี้ครับ คลิปนี้ชาวกัมพูชาบันทึกภาพเอาไว้ขณะเดินผ่านไร่อ้อยเป็นพื้นที่โล่งเลยนะครับนี่มีเด็กเล็กด้วยนี่นะครับชาวกัมพูชาเดินอุ้มลูกกระเตงเด็กเล็กบางคนก็สะพายกระเป๋าเสื้อผ้าเดินตามกันเป็นแถวเรียงหนึ่งเลยซึ่งไม่รู้ว่าชาวกัมพูชากลุ่มนี้ กำลังจะไปไหน
อืม
มันก็คิดเป็นอื่นเป็นใดก็ยากเหมือนกันเอ๊ะลักลอบกลับข้ามมายังประเทศไทยหรือเปล่าหรือเขาอาจจะกลับบ้านของเขาเองก็เป็นไปได้เราอย่าเพิ่งปักปามเขา
อืม บ้านเขาอยู่ทางไหนล่ะมาเดินตามป่าเนี่ยนะ
เห็นไหม เนี่ยหรือว่าเป็นทางลัดเลาะไป
ใช่เหรอ
เราก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะหรือพยายามหลบหนีผ่านช่องทางธรรมชาติเข้ามายังประเทศไทยเราหรือไม่
ไม่ใช่แอบมายึดบ้านเราอีกนะ ก็กั้นรั้วหมดแล้วล่ะ
ครับก็ต้องฝากเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงเข้มงวดมากขึ้นนะตามแนวชายแดนในช่วงนี้นะครับ
ค่ะ ส่วนทหารกัมพูชาที่ยังอยู่แนวหน้าก็ยังต้องลำเลียงเสบียงขึ้นบนฐานอยู่นะคะเพื่อประจำพื้นที่กันต่อเนื่องแต่พบว่าต้องช่วยการแบบ
បងប្អូនអើយ សកម្មភាព កងទ័ពយក ម្ហូប ឡើងភ្នំ
ยกแบกหามลากเสบียงขึ้นไปบนภูเขาที่มันสูงชัน
បងប្អូន ជនរួមជាតិ ខ្មែរទាំង 17លាន
คือต้องบอกว่าเดินลากกันประมาณ
7 លាននេះ បងប្អូនមើល សកម្មភាព
3-4 ก้าวก็ต้องหยุดพักกันทีเพราะว่าเส้นทางมันลำบากอะคุณกายดูในคลิปในภาพสิคะ
កងទ័ពដែល គាត់ពង យក ម្ហូប ឡើងភ្នំ ពិបាក ណាស់បងប្អូនអើយ
โอ้
เหนื่อยอยู่นะ
ម៉ូតូ ចាស់ចាស់ឡើងអត់រួចទេត ម៉ូតូ ថ្មី នេះ ម៉ូតូ គាត់ចាស់ចាស់
เพราะว่าเส้นทางสายหลักรู้ไหมทำไม
ครับ
ហើយ
มันเสียหายไง
ដល់ពេលនេះគាត់ លី ផងគាត់ តែង ផង មក ដល់គោលដៅ
เพราะว่าถูกทางกองทัพอากาศของเรา ส่งเครื่องบินรบ F-16 เนี่ยคือไปทำลายถนนหนทางที่จะ เป็นเส้นทางลำเลียงนะคะเสลียงขออภัยเสบียงค่ะขึ้นไปที่ฐานของกัมพูชารวมถึงอาวุธยุทโธปกรณ์ด้วยพอเราทำลายไปปุ๊บเนี่ยการที่จะลำเลียงขึ้นไปใหม่เขาต้องใช้วิธีการนี้แหละค่ะ
បងប្អូនអើយ សកម្មភាព កងទ័ព យក មហូប ឡើងភ្នំ
ลากกันไปนะคะตามเส้นทางที่
បងប្អូន ជនរួមជាតិ ខ្មែរទាំង 17នាក់7 លាននាក់
ต้องบอกว่าไม่สะดวกเท่าไหร่ อย่างคลิปนี้ทหารกัมพูชาคนนี้ค่ะเขาเป็นทหารตัวตึงของกัมพูชาเลย
បងប្អូន មើល សកម្មភាព កងទ័ព តោះ បងប្អូន យើងមិន ហើយ
ที่อยู่ตามแนวชายแดนใกล้ๆกับเขาพระวิหารก็มีการโพสต์คลิปของตัวเองกำลังเช็ดอาวุธปืนประจำกายอยู่ที่ฐานแนวหน้าแถมยังมีการพูดอัดคลิปต้องบอกว่าอวด
បញ្ចប់ ពី ការ ទូអាវុធ យើង ហើយ ជា ធីមបាញ់ បំពេញ លើ ខ្មែរយើងនេះ
แล้วก็โม้ด้วยนะคะว่าตัวเองเนี่ยไปสู้รบกับทหารเสียมแล้วก็รอดชีวิตกลับมาได้อย่างปลอดภัย
មិន ដែរខាងបងប្អូន សុខសប្បាយអត់
เขาอวดเลยนะเพราะว่านักข่าวของเราที่ฟังภาษาเขมรได้เนี่ยเขาก็แปลให้ฟัง
នេះ មានប្រ ភ្លើងចេញនៅ ទី 31 ថ្ងៃ កាន់ ដៃបាញ់ កំជ្រួច
ครับ
เขาโอ้โหเนี่ยเขาไปรบมาแล้วนะกับพวกทหารเสียมแต่เขารอดชีวิตมาได้
ខាងខ្ញុំ ប្រហែលជា បាន បាញ់កំ ជ្រួចទេ ហើយក៏មានដៃ កាន់ដែរមានតែ ភ្លើង
จังหวะนี้ก็ทำความสะอาดปืนแล้วอัดคลิปไปด้วยนะคะ
បាញ់ភ្លើង ចេញ
บางคนก็เข้าไปแซว
ว่าไง
អាវុធ
ช่วงที่สู้รบกันหนักๆไม่รู้ว่าพี่คนนี้เนี่ยเขาหลบอยู่ที่รูไม่ใช่บังเกอร์ตรงไหนหรือเปล่า
កូន មែវ
แต่ดีใจพี่เขาด้วยที่รอดชีวิตกลับมาได้
ដី វាហុយ ចូលពេក ហើយខ្ញុំ គាត់
ค่ะ
แล้วเหมือนกับมาขิงด้วยใช่ไหมนะแต่หลายๆนายของกัมพูชาเนี่ยไม่รอดนะสิครับอย่างทหารกัมพูชานายนี้
បុកទល់ ពេក គ្រាប់មួយថ្ងៃ មួយថ្ងៃ ក្រូចវា ស្អីហ្នឹង
ជម្រាបសួរ បងប្អូនទាំងអស់គ្នា នេះគឺ ភរិយា របស់ វីរៈកងទ័ពរបស់ យើង ដែលលោកបាន លះបង់ជីវិត
ไม่รอดชีวิตกลับมาภรรยาต้องนำร่างของสามีนะมาประกอบพิธีทางศาสนาแต่ผู้ชมสังเกตที่มือเธอดิเธอถือมือถืออยู่ใช่ไหม
ទាំង ទៅពោះ កំពុងតែមាន ចំនួន3 ខែ ទៅហើយ ហើយ ជីវភាព ក៏ ក្រខ្សត់ទៅទៀត
แล้วคุณสังเกตดูซิว่าเอ๊ะมันคืออะไรอะ
អញ្ចឹង បងប្អូនទាំងអស់គ្នាអាច ចូលរួម ជួយតាម គណនី ABA របស់
อะไรอ่ะคุณ
QR code
គាត់ផ្ទាល់បាន ដែលមាន ឈ្មោះថា លឹមធីរ៉ាអញ្ចឹងបងប្អូន
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
QR code
ទាំងអស់គ្នា ជួយ ទាំងអស់គ្នា ទាំង
อย่าบอกนะว่าเปิด QR code
ដោយសេចក្តី អាណិតណាស់ ហើយបាន ពោលពាក្យ
รับบริจาค
ถูกต้องนะครับ
សន្យាថា បើសិនជា ប្រទេសមាន
ไว้
นะรับบริจาคกันฉ่ำเลยเพื่อใช้ในการประกอบพิธีทางศาสนาและก็เป็นทุนสำหรับเลี้ยงดูครอบครัวด้วย
សន្តិភាព គាត់នឹង ដឹកដៃ គ្នា ដើម្បីទៅ ពិនិត្យមើល តាកុង ឬស្រីប៉ុន្តែ ពេលនេះ អ្វី អ្វីគ្រប់យ៉ាង ដែលបាន សន្យា មិនបានដូច
คือเอาจริงนะ
ពាក្យដែល គាត់បានពោលទេ គឺគាត់ បានទៅ ហើយ
พวกเราเองเนี่ยก็เห็นใจ
ហ្នឹងហើយ ឥឡូវនេះ ខ្ញុំ
ทหารชั้นผู้น้อยของกัมพูชาที่ต้องมาเผชิญกับชะตากรรมแบบนี้นะก็เห็นใจแหละครับ
ចូលដល់ ព្រៃ គណនី ABA
นะเราเองเนี่ยก็เป็นมนุษย์เหมือนกัน
របស់ គាត់ផ្ទាល់ បានទេ ដែលមានឈ្មោះថា លឹមធី
ค่ะ
นะแล้วก็สงสารเห็นใจแต่ยังไงได้แหละคุณผู้ชมนะทุกอย่างนี้มันมาจากนโยบายของผู้นำกัมพูชาทั้งนั้นเลย
រ៉ាហើយ សូមជួយ ចែករំលែក វីដេអូ នេះ ទាំងអស់គ្នា ជម្រាបសួរ បងប្អូន ទាំងអស់គ្នានេះគឺ ភរិយា របស់ កងទ័ព របស់ យើង
สิ่งที่คุณพูดเนี่ยอยากให้ผู้นำของเขาได้ยินจังเลยคุณต้องมาดูแลนะดูแลประชาชนของคุณโดยเฉพาะทหารกล้า
ទាំង ទីពោះ ហើយ ជីវភាព ក៏ក្រខ្សត់ ទៅទៀត
ที่ต้องมาเสียชีวิตนะคะเพราะว่าคำสั่งของคุณน่ะ
បងប្អូន ទាំងអស់គ្នាអាច ចូលរួម ជួយតាម គណនី ABA របស់ គាត់ផ្ទាល់បាន
แล้วทุกวันนี้ครอบครัวเขาลำบากต้องทำถึงขั้นขนาดนี้แล้ว
ដែលមាន ឈ្មោះថា លឹម ធីរ៉ាអញ្ចឹង បងប្អូន ទាំងអស់គ្នា ជួយទាំងអស់គ្នា
เนี่ยครับ
รัฐบาลกัมพูชาต้องลงมาดูแลนะอย่าปล่อยให้ญาติพี่น้องของเหล่าทหารกล้าเขาต้องมาถือแบบว่าโทรศัพท์แล้วเปิด QR code รับบริจาคกันขนาดนี้
ទាំង ដោយសេច ក្តីអាណិត ណាស់ ហើយបាន ពោលពាក្យ សន្យាថា បើសិនជា ប្រទេសមាន សន្តិភាព គាត់នឹង ដឹកដៃ គ្នា ដើម្បីទៅ ពិនិត្យមើល តាកុង រាជស្រីប៉ុន្តែ ពេលនេះ
ยังดีนะทันสมัยที่มี
អ្វីអ្វីគ្រប់យ៉ាង ដែលបាន សន្យា មិនបាន ដូចពាក្យដែល គាត់បាន ពោលទេ គឺគាត់បាន ទៅហើយ
QR code ไม่ใช่แบบว่า มีกล่องมีขันอะไรอย่างเงี้ยก็ดูไม่ดีอะเนาะ
ហ្នឹងហើយ ឥឡូវនេះ
ด้วยธรรมชาติพวกเรานักข่าวเนี่ยต้องไปตรวจสอบเหมือนกัน QR code ไม่ใช่เลขเป็นเจ้าของบัญชี เป็นคนอื่นหรือเปล่าอ่ะ
คุณพูด
ช่างสงสัยไงเราเป็นนักข่าวแล้วก็เอ๊ะเดี๋ยวไม่ใช่เดี๋ยวไปเป็นแบบผู้ใหญ่บ้านของเขาหรือเปล่าเป็นผู้นำชุมชนของเขาหรือเปล่าหรือเป็นบัญชีใครก็ไม่รู้หรือเปล่า
ยิ่งกัมพูชาขึ้นชื่ออยู่ว่าเป็นประเทศแห่งสแกมเมอร์
อย่าไปว่าเขาอย่างนั้น
ไม่ได้ว่ามันมีข้อมูลแบบนี้จริงๆนานาชาติเขาก็รู้
อ๋อ UN ประกาศเลยศูนย์กลางของสแกมเมอร์ระดับโลก
ไม่ได้ใส่ร้ายเลยนะคะนี่เป็นข้อมูลจริงๆคุณผู้ชม
7 HD TV เพื่อคุณ